สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ Peemai มาอยู่ที่ประเทศจีนแหละ นะที่ Shanghai นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า Shanghai นะก็บ้านเราเรียก Shanghai ก็ไม่เป็นไรเรียกเถอะเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าโมงสิบนาทีแล้วนะคะ อีกห้านาที Peemai ต้องลงไปข้างล่างไปนัดเจอพี่คนไทยสองคนนะคะ ไปกิน หาอะไรกินกันแล้วก็ไปเดินเล่นช้อปปิ้งของจีนนะคะ เขาบอกว่ามีเคสมือถือถูกมากเลย แล้วก็พวกกระโปรงกระเป๋ารองเท้าบูทอะไรแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะถูกจริงหรือเปล่า แล้ว Peemai จะได้อะไรกลับมา แต่แบบเพิ่งแต่งตัวเสร็จผมก็ยังเปียกอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแต่งตัวเมื่อกี้อาบน้ำ ล้างหน้าทำอะไรเรียบร้อย นี่คือสภาพห้องนะคะ ห้องใหญ่ด้วยแหละ ได้ห้องหัวมุม เป็นสองเตียง นะคะ ดู มันเป็นห้องหัวมุมก็คือเห็นมีกระจกตรงนี้ปะแล้วก็เป็นมุมมีกระจกอีกบานหนึ่งนะคะ ข้างนอกเริ่มมืดแล้วแล้วก็หนาวมากๆด้วย มองไม่ค่อยเห็นละสิ หมอกลงเลยนะ Peemai กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่หมวกไปดีหรือเปล่าเนี่ย อีตุ้มๆเนี่ยที่ซื้อหมวกอันนี้มาซื้อมานานมากใช่ไหม ซื้อมาแบบสองสามปีแล้วไม่เคยใส่เลย เพราะว่าแบบ ใส่แล้วมันใส่ไม่สวย Peemai เป็นคนใส่หมวกไม่สวยอะ แล้วเนี่ยตุ้มเนี่ย มันไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนอะอยากให้มันแบบมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ให้มันน่ารักน่ารักแต่มันไปอยู่ข้างหลัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวคง ไปท่านี้หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถอด ถอดออกดีไหมดีปะ หรือมันดูธรรมดาไป <laughs> แต่ว่า ใส่ไปแหละดี เพราะว่าข้างนอกหนาวมากนะคะเผื่อไม่สบายเพราะ Peemai วันนี้เริ่มแบบเหมือนจะมีไข้เล็กน้อยด้วย ตัวแบบตัวเขาเรียกอะไรปวดตัวเริ่มปวดตัวแล้วนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา ไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ด้วย นะ ก็มีแค่แบบสเวตเตอร์ตัวหนึ่งตัวเนี้ยห้า ห้าเรียวเองนะคะห้าเรียวเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบห้าบาท ซื้อมาจาก เอช แอนด์ เอ็ม ที่บอกเคยบอกไปแล้วหรือยังวะคือแบบว่ามันลดราคาแล้วดันไปแบบได้อันแบบ โชคดีได้ตัวถูกมาด้วยนะคะ แล้วก็มีข้างใน บูทอันเดิมเลกกิ้งแค่นี้เองเนาะเดี๋ยวเอาไปข้างนอกแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่า เอ่อทริปนี้อาจจะเป็นทริปกิน คือ Peemai ชอบกินอะเนาะก็ถ้าเกิดว่าพาไปกินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะบอกพิกัดให้ฟังนะคะ หรือว่าถ้าแบบเออพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็จะบอกทีหลังละกัน ตอนนี้สองนาทีครึ่งแล้ว Peemai ต้องรีบไปละบ๊ายบาย โอ้บ๊ายบายทำไมเดี๋ยวเจอกันเนาะ <laughs> เขามีงานคริสต์มาสด้วยนะคะ เด็กกำลังซ้อมๆกันอยู่ ให้ดู
那个谁，你过来一点比较辛苦，然后呃，那个你过来一点。
มีแบบคนกำลังซ้อมให้อยู่ว่าต้องยืนตรงนู้นตรงนี้ ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่มากเลย บรรยากาศดีเนาะ แต่วันนี้เพิ่งจะวันที่สามธันวาเอง <laughs> ยังไม่ได้คริสต์มาสนะคะ ตอนนี้ Peemai มาถึงที่คาฟูแล้วนะคะ ที่ Shanghai ไกลมากจากโรงแรมนะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะไม่สบายปวดตัวไปหมดเลย ปวดหัวตัวร้อนด้วย ก็ เพิ่งจะกินอะไรร้อนๆนิดนึงนะคะ มากินร้านนี้ร้าน เป็นร้านฮ่องกงคาเฟ่ฟอร์จูน ไปกัน อยากกินพวกบาร์บีคิวหมู พวกเป็ด พวกห่านอะไรพวกนี้เนาะ แล้วอยู่ตรง food court นะคะ โอ้ย เหมือนไม่สบายจริงๆเนี่ย อาหารที่นี่เขาจานใหญ่มากเลยนะดู
โหมันใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มาก
มันใหญ่มากค่ะ ไม่ไหวค่ะ อุ้ยเมื่อกี้เห็นชะนี
เป็นซอสสีฉวนใช่ไหมคะ
เห็นชะนีจีนตัวหนึ่งค่ะ ชามเท่านี้ พี่งงนั่งกินคนเดียวมันหมดด้วยไปดูไหม
ไป
ก่อนที่นางจะลุก
ดูก็แต่ละคนก็กินชามใหญ่กันทั้งนั้นเลย
ก่อนที่นางจะลุกหนีค่ะน่ากลัวมาก
ดูดิ มีอาหารตักๆด้วย เมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่ามีคนหนึ่งกินชามใหญ่มากจะให้ดู แอบดูข้างหลังนะ ชามแบบยังกับกะละมังครอบหัวได้เลย
ถ่ายแล้วเว้ยถ่ายแล้วใช่ปะไม่เอาไม่ถ่ายพี่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้ไม่สวยพรุ่งนี้จะสวยนะคะ วันนี้ไม่สวย ไม่สวยพรุ่งนี้จะสวยค่ะ
นี่เขาซื้อติ่มซำซื้ออะไรไปกินกันแล้วคะ
ซื้อข้าวต้มไก่ค่ะไข่เยี่ยวมาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้กินอีกเนี่ยเนี่ย อันนี้ไม่มีคนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูชาม ชามไซส์ขนาดเนี้ย ใหญ่กว่าหน้าอีกนะ ใหญ่มากมาก โอ๊ยปวดหัว ที่สั่งมาได้แล้ว นี่
เฮ้ยมันไส้ผักอะหนูกินได้
มีหมู มีเป็ด มีห่าน
ไม่เคยกินไม่เอา
สามอย่าง น้ำซุปด้วย จานนี้
แล้วเกิดแบบ
สามร้อยกว่าบาท สี่ร้อย อันนี้ Peemai แวะเข้ามาที่คาฟูนะคะ แล้วก็เลยมาเจอ electronic blanket เยอะมากดู เพราะว่าที่นี่มันเริ่มหนาว เอ้ยมันมันไม่ใช่เริ่มหนาว มันหนาวแล้วแหละนะคะ ใหม่ก็เลยแบบว่าจะแบบไว้วันไหนแบบหนาวจริงๆ แล้วอยากนอนแบบอุ่นๆจริงๆ จะได้ซื้อ electric blanket ตัวเนี้ย ไปรองไว้ใต้ผ้าปูที่นอนก่อนหนึ่งชั้น แล้วก็ปูด้วยผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วมันก็จะสามารถเสียบปลั๊กได้แล้วก็ เลื่อนระดับความอุ่นได้สามระดับ ถูกมาก ถามว่าเพื่อนเพื่อนคนไม่กล้าซื้อเพราะว่ากลัวโดนไฟช็อต แต่ว่ามันรองกระดาษไว้มันไม่น่าจะมีปัญหานะคะ ไอ้ไม่ใช่รองกระดาษรองผ้าปูที่นอนไว้ไม่น่ามีปัญหา อืม ก็จะได้นอนอุ่นๆสบายๆ นานๆเปิดทีไม่ได้เปิดบ่อยค่ะ ใครอยากดูที่จีนมีหลายราคามากเลย ตั้งแต่แบบหลักสองสามร้อยบาทยันเป็นหมื่นก็มีนะคะ
มันเหมือนกันว่าแต่เมื่อกี้นี้แบบตาแบบว่า
ตอนนี้เรากำลังจะไปเรียกตำรวจแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ยอมรับ
เมื่อกี้นี้ก็ควร
เจอละหมวก มันขโมยไป แต่ว่าไม่ยอมรับ มีกล้องวงจรปิดที่ถ่ายไว้นะคะ เมื่อกี้ได้ได้บอกไปเปล่าว่าแบบเออมาเดินคาฟูแล้วจอดรถซื้อของไว้ แล้วพนักงานคาฟูเอารถไปแล้วก็ขโมยของค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียกตำรวจก่อนนะ
This is us กลัว ใครอ่ะ อย่านะ
เจ๊จอดคางเป็นกลางในนี่เลยอ่ะ กอดไหล่เขา
อีเจอีเจ อีเจ
อืม แล้วหนูก็ไปเอาคานมาแอบใช่ป่ะเพราะพี่จอดกลางถนน
ใช่ แล้วนี่ก็นี่ตรงเนี้ยนี่ก็เลยเอาไปไว้ตรงซอย
พี่จอดกลางถนนมาก
กลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกลัวนะ
ไม่อยากรู้อ่ะ คือเขาแบบดีมาก
อืม
ดีแล้ว เป็นพลเมืองดี
See
See see
she move.
I put put it here.
อ่า see she move.
อ่ะ อ่ะ see นี่นะเก็บ
อ่า and after that it's gone.
เออ ที่บ้านอยู่นี่ ไปดูอยู่ว่าที่เรียกมาถามว่าไว้ใช้หน้าเช็ดหน้าได้ป่ะ
เออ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 ใช่
ดีนะคะ พี่ว่ามันดูอะไร
เออพี่เอาว่ามันมา
เฮ้ย
เฮ้ย
Your stuff.
And they're very quick อ่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
แล้วเราวิ่งเข้าไปในโกดังทำไมไม่มีอ่ะ
เออแล้วเราไม่รู้กันทำไมไม่มีอ่ะ
มันเข้าไปข้างในไง
You know we in the
Inside.
inside we we went inside.
This one, this one.
We went inside this one. We went inside this one and check.
物事啊，搿眼物事是啥物事？装个啥个部门个物事？从伊面头过来个应该是
ผู้ชายถือหมวกอยู่เห็นปะ
伊个咯，这边侬别紧张，我叫伊下来，
ถือเล่นอยู่
แล้วแม่งเอาของมาบังเห็นเอากล่อง
ผู้หญิง
我在冲上来，
มาบังใส่เข้าไปในนั้น
เออ
好像 是
You see you see this one they put inside the
加 发个 物事，加 发个物事。
put inside the รถเข็นอะ See
เฮ้ย แล้วแม่งใส่ต่อหน้ากล้องพอดี นี่
เซ
and then see outside.
Why why like this?
这帽子大概。
四只帽子，伊少了没没，OK。
อืม
Yeah.